สวัสดีครับผม Airria ยี่สิบสี่ Channel กันนะครับผมที่ก็กลับมากันแล้วสำหรับการรีวิวกันดั้มเป็นคอร์ของแยกี้เชคเกอร์กันนะครับผมโอ้โหหายไปนานมากนะครับผมเพราะว่าคอมมีปัญหาก็เลยหายไปเป็นเกือบเดือนเลยนะครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมช่วงช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปเป็นบางคลิปหรืออาจจะไม่ค่อยได้ลงก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ตอนนี้ช่องผมอาจจะมีการทำการเล่นเกม live stream แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยไม่ใน YouTube ก็ใน Facebook เดี๋ยวผมขอไปดูอีกทีแต่ส่วนมากผมว่าผมน่าจะไลฟ์ใน YouTube ซะเป็นส่วนใหญ่ซะมากกว่าครับแต่ตอนนี้แค่ยังไม่ได้ไลฟ์แค่มี plan ว่าจะวางไว้ว่าคืออาจจะ live stream เกมผ่าน YouTube นะครับผมซึ่งช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนักมากครับคุณผู้ชมหนูน้องหนูก็ถ้าไปไหนมาไหนเนี่ยเป็นไปได้ก็พกแมสพกเจลล้างมือไปทุกที่นะครับแต่ถ้าไม่มีกิจวัตรประจำวันหรือแบบไม่มีกิจที่จะออกไปออกไปข้างนอกจริงๆก็ไม่ต้องไปไหนครับอยู่บ้านดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่บ้านเราก็จะลดความเสี่ยงที่จะไปติดเชื้อโควิดได้นะครับผมอ่ะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้ผมจะรีวิวกันดั้มจากภาคเออเป็นกันดั้มภาคแรกเลยนะเป็นกันดั้มงานเก่านิดนึงแต่เป็นตัวเออมันสาย support แล้วกันเป็นสาย support นะครับผมโอเคก่อนจะไปดูว่าจะเป็นตัวอะไรนั้นก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะไม่ได้เจอกันนานแหมคำพูดนี้เขินไปหมดเลยไม่ได้พูดตั้งนานนะครับโอเคเพื่อการเสียเวลาวันนี้ผมจะรีวิวเจ้าตัวนี้ครับนี่เป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า นะครับเป็น Guntank นะครับเป็นเวอร์ชั่นเก่านิดนึงแล้วเป็นเอ่อเป็นกล่องเก่านิดนึงครับของงานกันดั้มตัวนี้นะครับไม่ได้เป็นกันดั้มเนี่ยเป็นหุ่น support อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า กันดั้ม Guntank นะครับกันดั้มเฉยเลยอ่ะโอเคนี่ผมจะดูตัวนี้กันโอเคก่อนจะรู้ว่าในกล่องนี้มันจะมีอะไรครับผมไปไปดูกันดีกว่าไปวู้ มาเรามาเริ่มต้นกันเลยครับนี่ก็จะเป็นทาง box art หน้ากล่องนะก็จะเขียนว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า Guntank นะครับผมเป็นหน่วย Prototype Long Range นะครับ Support Mobile Suit คือเป็นตัวทำการโจมตีระยะไกลครับเป็นหน่วย Support นั่นเองครับ Support การยิงระยะไกลนะครับผมอ่ะในหน้ากล่องก็จะมีโมเดลอะไรน้ำหนักเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่นะครับผมก็การอัตราการยิงอัตราการขับเคลื่อนอะไรก็ว่าไปอาวุธใช้กระสุนอะไรบ้างครับนี่ข้อมูลจะบอกหมดนะครับผมไม่เคยรู้เรื่องอยู่แล้วนะครับผมใครอยากรู้ก็ไปหาดูเอาเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นงาน High Grade Universal Century นะครับตัวนี้ออกมาผลิตออกมาในปี สองพัน นะครับผมแต่ว่าอันนี้จะเป็นงานกล่องใหม่เพราะทางบันไดได้เปลี่ยนทางกล่องนี้ได้เปลี่ยนเป็นบันไดสีฟ้าแล้วนะครับก็จะเป็นงานกล่องใหม่แต่ว่าช่วงชิ้นส่วนก็ยังเป็นของชิ้นส่วนงานเก่านะครับผมอ่ะนี่จะเป็นหน้าของ Guntank เอาเหยียบกล้องแป๊บนึงนะมันไม่นี่อ่ะก็จะเป็นเจ้าตัว Guntank นะอันนี้จะเป็นรูปแบบที่กำลังยิงกันอยู่นะอันนี้จะเป็นรูปการ์ตูนแอนิเมชันไม่ได้รูปที่ประกอบนะครับผมอ่ะข้างกล่องข้างก็จะมีเจ้าตัว Guntank นะทางด้านหน้าด้านหลังนะครับก็ไม่มีอะไรนะผมเคยต่อไปแล้วเป็นเอ่อ Guntank เวอร์ชัน เอส ดี นะครับผมอ่ะเขาจะเป็น ไอ เจ็ดสิบแปด Universal Century อะไรก็ว่าไป ไอ เจ็ดสิบห้า ครับ เจ็ดสิบแปด มาไงวะเนี่ยโอเคอันนี้ก็จะเป็นลำดับที่เจมส์บอนด์นะก็คือลำดับที่ศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นเองนะครับผมโอ้โหถือดื้อๆไม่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 เล่นดีกว่านะครับผม ไอ เจ็ดสิบห้า RX เจ็ดสิบห้า Guntank ก็เขียนอะไรก็แล้วแต่ก็เขียนแบบนี้เหมือนเดิมทั้งข้างๆกล่องหน้ากล่องเพราะนี่ไม่เป็นกล่องเก่านะครับผมแล้วก็อันนี้สามารถอันนี้ก็จะเป็นปืนหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับอันนี้จะเป็นปืนสี่สิบมิลลิเมตรนะครับอ่าก็จะมีจะเป็นปืนแบบยิงระยะไกลอันนี้ก็จะแบบโจมตีแบบระยะใกล้นิดนึงนะครับผมโอเคในกล่องนี้ก็จะราคาอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับถือว่าราคาไม่แรงไม่แพงมากเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะเล็กไม่ใหญ่มากนะครับผมอ่ะเรามาดูในกล่องกันดีกว่านะครับผมว่าจะมีทั้งหมดกี่ถุงนะครับนี่หนึ่งถุงนะครับ สองถุงเท่านั้นเองนะครับในกล่องมีแค่สองถุงเท่านั้นนะครับอ่ะเรามาดูคู่มือใบประกอบกันดีกว่านะครับคู่มือใบประกอบก็จะเหมือนหน้ากล่องแต่นี่จะเป็นตัวหุ่นที่ประกอบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับทำทรงทำสีอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมอ่ะในกล่องก็จะในคู่มือก็จะมีข้อมูลต่างๆของเจ้าตัว Guntank ตัวนี้นะครับ ไอ เจ็ดสิบห้า Guntank นะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นการประกอบโอ้การประกอบก็ไม่น่ายากครับน่าจะง่ายอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับ Guntank ตัวนี้อ่ะแผง runner แผงประกอบก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะทั้งหมดหกแผงน่าจะมีน่าจะมีสติ๊กเกอร์ได้ไหมต้องหัวดูอีกทีอ้อไม่มีสติ๊กเกอร์นะครับผมก็จะมีทั้งหมดสอง สี่ หกนะครับก็จะมีทั้งหมดหกแผงนะครับผมท่าทางตัวนี้ไม่น่าจะต่อยากเท่าไหร่อันนี้อันนี้จะเป็น artwork ที่เขาประกอบเสร็จเรียบร้อยในการตั้งโชว์ทำท่าอะไรต่างๆนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าตีนตะขาบตัวนี้จะขยับได้หรือเปล่า นะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะผมว่าแผงนี้มันจะเป็นแบบไหนกันนะผมไปโอเคมาอันนี้ก็จะเป็นแผง A นะแผง A จะเป็นช่วงเท้าก็คือช่วงล้อตีตะกะช่วงล้อของเขานะครับผมที่จะเป็นช่วงการขับเคลื่อนของเขานะนี่จะเป็นน่าจะเป็นช่วงหัวไหล่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอันนี้จะเป็นตรงช่วงส่วนหัวนะครับเกราะส่วนหัวอันนี้ชิ้นใส่ก็จะเป็นกระจกนะครับอันนี้ก็จะเป็นมนุษย์ทองคำนะครับอันนี้มนุษย์ทองคำแต่นี่เป็นมนุษย์เงินนะครับ เป็นตัวขับเป็นคนขับนั่นเองนะครับก็คือ pilot คนขับนะครับผมด้วยแผงสีเหลืองนะก็จะมีชิ้นส่วนของสีเหลืองที่ผมจำไม่ได้มันใช้น่าจะเป็นตรงช่วงหน้าอกกับกระโปรงหน้านะครับผมสำหรับแผง A โอเคต่อไปแผงเอ่อนี่แผงเอ่อแผง B นะครับแผง B ก็จะเป็นชิ้นสีน้ำเงินชิ้นใหญ่เลยครับอันนี้จะเป็นช่วงส่วนเอ่อช่วงด้านล่างเขาจะเป็นช่วงกระโปรงล่างนะครับที่จะไปใส่กับพวกตีนตะขาบอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าอกหน้าหน้าอกหลังนะครับเกาะหน้าเกาะหลังนะครับประมาณนี้ชิ้นใหญ่มากผมว่าตอบไม่น่าจะยากนะสำหรับตัวนี้ต่อไปแผง C แผง C ก็จะเป็นชิ้นสีแดงนะก็จะเป็นชิ้นสีแดงก็จะเป็นช่วงเอ่อช่วงเอวของเขานะครับผมนี่ช่วงเอวอ่ะนะเอ่อแล้วก็จะมีช่วงส่วนหัวนะที่จะเป็นตรงส่วนหัวของเขาอันนี้นะครับต่อไปแผง เอ สอง ผมขอข้ามหมดเลยครับผมไม่รู้ขี้เกียจเรียงครับอ่ะแผง เอ สอง จะเป็นปืนอ่าอันนี้จะเป็นปืนกี่มิลลิเมตรนะลืมแล้วเอ่อปืนเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ปืนสามสิบ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับนี่สี่สิบมิลลิเมตรคือตอนนี้อันนี้คือหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับก็จะเป็นชิ้นสีเทาแล้วก็จะมีช่วงหัวไหล่ช่วงข้างหลังก็จะเป็นเตาพลังงานอะไรก็ว่าเขาว่าไปนะครับต่อไปก็จะเป็นแผงอันนี้จะเป็นแผง D ก็จะเป็นตีนตะขาบนะครับจะเป็นยางมาให้เลยนะครับตีนตะขาบจะเป็นชิ้นส่วนของยางนะวันนี้อ่ะประมาณนี้ตีนตะขาบ ต่อไปแผง พี ซี หรือ พี อี นะครับ พี ซี ดีกว่านะครับก็จะเป็นชิ้นส่วน พี ซี ก็จะมีประมาณนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ พี ซี ก็จะมีน้อยนิดนึงนะครับโอเคทั้งหมดก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับหก อ่า ห้า มีทั้งหมดหกแผงนะครับที่เขาให้มาตามในคู่มือก็ครบตามจำนวนที่เขาให้มานะครับผมอ่าโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าตัวนี้ต่อมาแล้วมันจะโคตรคูลหรือโคตรเท่แค่ไหนครับผมไป let's go อ่าแล้วครับผมนี่ก็ต่อเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วผมสำหรับเจ้า Guntank ไอ เจ็ดสิบห้า Guntank นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีสติ๊กเกอร์ decal ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยและเป็นชิ้นส่วนล้วนๆเลยนะครับผมอ่ะโอเคโดยรวมก็ตัวหุ่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมผมขยับก็อีกสักนิดหนึ่งนะครับผมอ่าฮะโอเคโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะด้านล่างจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่จะเป็นด้านข้างซ้ายนะครับนี่จะเป็นด้านหลังนะครับนี่จะเป็นด้านขวาอ่าโดยรวมก็ประมาณนี้จุดแรกที่ผมจะติก่อนเลยคือตรงตรงนี้ครับตรงตุ่มสีเหลืองตรงนี้เห็นไหมครับนี่ตรงตุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับคือชิ้นส่วนตรงนี้จะเป็นชิ้นส่วนที่ใส่ยากมากนะครับผมซึ่งผมเป็นคนที่ นิ้วค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วพอดีตรงที่ไอ้ตรงที่มันเป็นนูนเหมือนแบบนูนแบบเอ่อเป็นนูนแบบนูนลงไปนะครับผมเวลาจับเอาคีบจับมันจะจับลำบากนิดนึงเวลาใส่ก็จะใส่ยากครับตรงจุดนี้ครับนี่เหลืองๆตรงนี้นะครับนี่เหลืองๆอันเล็กๆนี้นะฮะนี่ แล้วเราก็โฟกัสอ่านี่เหลืองๆตรงนี้ครับนี่นี่ที่ผมมีนิ้วจิ้มเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบนูนมันเป็นเหมือนแบบเอ่อ สักอย่างนะ <laughs> มันซื้อมันใส่ยากครับตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงถ้าจะซื้อซื้อตัวนี้มาต่อ นะครับผมอ่ะโดยรวมก็สวยดีนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะซึ่งตีนตะขาบตัวนี้ก็ไม่สามารถขยับได้นะเป็นแค่ติดเฉยๆนะครับผม อ่ะโดยรวมในตัวนี้มีอะไรบ้างก็จะมีหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรก็คือปืนยาวของเขานั่นเองครับนี่ปืนยาวของเขานะครับผมสามารถขยับได้แบบนี้นะครับขยับได้สุดก็ประมาณนี้ นี่ขยับได้สุดก็จะประมาณนี้ นะครับโอเคต่อไปจะเป็นช่วงเอ่อปืนสี่สิบมิลลิเมตรนะครับผมนี่ปืนเขาจะเป็นประมาณนี้นี่ปืนของเขา นะครับนี่ปืนก็จะเป็นเหมือนมือเขาเลยนะครับเป็นมือก็สามารถหมุนได้แบบนี้ครับหมุนได้อ่านี่หมุนได้นะครับ ต่อไปเราไปดูจุดขยับแขนครับแขนตรงนี้ก็กางได้แบบนี้เลยนี่กางได้แบบนี้นะครับส่วนข้อแขนก็พับได้แบบนี้พับได้ครึ่งหนึ่ง นะไม่ได้พับขึ้นสุดนะครับผม ตัวหัวขยับได้ไหมเออตัวหัวขยับขึ้นลงหันซ้ายขวาได้เล็กน้อยเพราะว่าจะติดปืนนะครับจะหันได้เล็กน้อยอ่าตรงประมาณนี้ส่วนเอวเอวตรงนี้ก็จะหลวมๆหน่อยครับเพื่อเป็นการแบบขยับตัวนะครับผมไม่หลวมไม่แน่นไม่แน่นเกินเกินไปคือตรงนี้มันจะหลวมๆแบบกำลังดีนะครับมาก็เอาไว้แบบหมุนไว้หันข้างหันซ้ายอย่างนี้นะครับมันจะได้ไม่แน่นจนเกินไปครับตรงตัวนี้ขยับไม่ได้ตีนตะขาบขยับไม่ได้นะคือช่วงล่างตั้งแต่ตรงเอวลงไปเนี่ยขยับไม่ได้เลยนะครับขยับแค่ตรงช่วงแขนหน้าอกช่วงนี้แล้วก็ปืนนะครับที่ขยับได้หลักๆมีแค่นี้นะครับแล้วก็ส่วนหัว หัวก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับส่วนด้านหลังด้านหลังตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับก็จะเป็นไอพ่นแบบแข็งๆทื่อๆครับไม่สามารถขยับอะไรได้เลยนะครับเป็นเตาพลังงานหรือเตาเอ่อระบายความร้อนอะไรก็ว่าไป นะครับส่วน detail รายละเอียดก็ให้มาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับนี่เอาไว้แบบสำหรับใครที่อยากจะตัดเส้นเอา panel line มาลงเส้นก็ได้เลยนะครับผมทั้งตีนตะขาบแล้วก็ส่วนกระโปรงด้านหลังตรงนี้ นะครับด้านหน้าก็ได้เหมือนกันนี่มีเส้นมาให้เต็มพอเรียบร้อยนะครับส่วนหน้าอกก็มีมีเส้นมาให้เล็กๆน้อยๆก็สามารถเอา panel line มาลงได้นะครับผมโอเคโดยตัวนี้ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งครับราคาไม่แพงมากแล้วก็ตัวก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับเพราะว่าตรงช่วงด้านข้างนี้จะตรงช่วงที่ตะขาบของเขานี่จะค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับผมแต่ข้อเสียคือตีตะขาบขยับไม่ได้ นะครับผมแต่ถ้าขยับได้มันจะเฟี้ยวกว่านี้นะครับถ้าทำให้ไม่ขยับได้คือมันจะเฟี้ยวมากเลยแต่นี่มันขยับไม่ได้ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแค่นี้เราก็ได้ feeling ของการเหมือนคนได้ feeling เหมือนตีตะขาบรถถังแล้วนะครับใครที่เป็นช่วงชอบรถถังรถรถเอ่อพวกรถสงครามเนี่ยคือตอบโจทย์มากนะครับผมโดยรวมตัวนี้ผมแนะนำว่าตัวนี้ถ้าใครมีเคยต่อมาแล้ว หรือใครแบบต่อเคยต่อมาแล้ว จะบอกว่าตัวนี้ต่อง่ายมากนะครับผมซึ่งจะซับซ้อนตรงแค่คือเอาง่ายๆคือจุดซับซ้อนไม่มีเลยนะจะยากก็ตรงแค่ตรงที่ผมบอกคือตรงช่วงนี้นะครับไอ้ตรงเหลืองสองข้างอันนี้ที่จะลำบากนิดนึงนะครับแล้วก็มีบางจุดที่เราต้องพยายามแบบกดเข้าไปแรงๆนิดนึงเพราะบางทีข้อต่อมันไม่อยู่ตัวเพราะว่านี่มันเป็นงานเก่าตั้งแต่ปี สองพัน นะครับแต่แค่เอามาทำเป็นกล่องใหม่กันนั่นเองก็คืองานประกอบยังเหมือนเดิมนะครับส่วนคู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับมีภาษาอังกฤษเล็กๆน้อยๆก็พยายามดูค่อยๆดูค่อยๆค่อยๆทำนะสำหรับน้องๆหนูที่อยากจะเริ่มต่อกันดั้มแล้วเริ่มจากตัวนี้นะครับก็ค่อยๆดูค่อยๆไปนะครับก็ดูตามตัวเลขที่เขาบอกเนอะในแผงและเนื้อที่เขาบอกมานะครับอ่าโดยรวมตัวนี้ก็ผมถือว่าโอเคนะครับโอเคในราคาที่ราคาที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ได้ตัวขนาดนี้แต่จุดขยับก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะขยับแค่ตรงได้แค่ตรงช่วงเอวขึ้นไปนะครับตรงข้างล่างก็ขยับไม่ได้นะเพราะตัวเราเราก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าตัวนี้ผมก็อาจจะซื้อมาตั้งโชว์เฉยๆนะครับซึ่งโชว์แบบเอาไว้เป็นแบบก็มันหุ่น support นะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายแล้วก็มันเป็นหุ่นยิงจากระยะไกลเนาะก็นะครับผมเพราะมันเป็นชื่อกันอยู่แล้วมันคือ Guntank เขาก็มีแค่ปืนนะครับแล้วก็การขับเคลื่อนยิงจากโจมตีจากระยะไกลอะไรประมาณนี้นะครับโดยส่วนมนุษย์ทองคำตรงนี้นะถ้าใครอยากไปทำสีเพิ่มก็ไปทำได้เลยครับตรงนี้อ่าใครอยากไปทำสีเพิ่มก็ไปทำได้เลยนะซึ่งผมก็ไม่ทำอยู่แล้วเพราะผมขี้เกียจนั่นเองนะครับผมก็โอเคก็โดยรวมก็มีประมาณนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะรีวิวตัวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ผมรีวิวสั้นๆครับเพราะตัวมันไม่ค่อยมีอะไรแบบสติกเกอร์ก็ไม่มีนะครับจุดขยับก็มีแค่ช่วงบนนะครับช่วงล่างก็ไม่ค่อยมีอะไรมีแค่รายละเอียดก็แค่ใครอยากเอาไปตัดเส้น panel line ก็จัดไปเลยผมว่าตัวนี้ตัดเส้นละตัดเส้น panel line น่าจะสนุกดีนะครับผมอ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับช่วงนี้ก็โควิดระบาดหนักมากครับช่วงนี้ก็คนก็เริ่มติดเอ่อในยอดยอดติดเชื้อตอนนี้ก็ สี่พัน กว่ารายแล้วนะครับผมก็ใครไปไหนมาไหนหรือทำงานที่กรุงเทพทำงานอยู่ต่างจังหวัดอะไรก็ตามรักษาสุขภาพมันด้วยนะครับใส่หน้ากากทุกครั้งเวลาออกไปข้างนอกแล้วก็พยายามล้างมือบ่อยๆนะครับผมแล้วก็พยายามอย่าไปอยู่ข้างนอกนานๆครับเป็นไม่ได้ก็ไปแค่สักแป๊บหนึ่งก็ไปซื้อของให้รีบซื้อของให้เร็วไวแล้วก็รีบกลับบ้านมาอยู่กับบ้านนะครับแล้วก็ก่อนถึงบ้านต้องล้างมือทุกครั้งนะครับผมโอเคทั้งหมดของคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้นะผมชอบอย่าลืมกดไลค์นะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งตรงกลางครับเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปของผมนั่นเองนะผมคลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวอะไรหรือทำอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมโอเคนี่ผมเจ้า Guntank ไอ สิบห้า Guntank ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปนะครับบ๊ายบายครับฟู